ทราบหรือไม่คะว่ามะเร็งปากมดลูกคือสาเหตุอันดับสองของการเสียชีวิตของหญิงไทย รองจากมะเร็งเต้านม โดยพบตั้งแต่ก่อนอายุ สามสิบ ปี หากคุณคือคนที่เคยมีเพศสัมพันธ์แล้ว นั่นหมายถึงความเสี่ยงมีเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากสถิติพบว่าทุกๆสองนาทีจะมีผู้หญิงเสียชีวิตหนึ่งคน ขณะที่หญิงไทยมีอัตราการเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก เจ็ด คนต่อวันเป็น สิบสี่ คนต่อวันนั่นหมายถึงอัตราที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเสียชีวิตประมาณ สี่พันห้าร้อย คนต่อปี และแต่ละปีมีผู้ป่วยมะเร็งปากมดลูกรายใหม่ประมาณ เก้าพัน รายต่อปี โดยผู้ป่วยร้อยละ สี่สิบถึงห้าสิบ เสียชีวิต ปฏิเสธไม่ได้ว่ามะเร็งปากมดลูกเป็นสาเหตุสาธารณสุขที่สำคัญของไทย ที่เกิดจากเชื้อไวรัส โดยเชื้อไวรัสที่ว่านี้คือเชื้อไวรัส เอช พี วี ซึ่งติดต่อผ่านทางการสัมผัสส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดคือเพศสัมพันธ์ และเมื่อติดเชื้อไวรัสจนทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเป็นมะเร็งนั้น ใช้ระยะเวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า ปี ถึงแม้จะมีระยะเวลาเปลี่ยนแปลงที่ใช้เวลานาน แต่ผู้หญิงส่วนใหญ่มักคิดว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว อีกทั้งยังอายที่จะตรวจ ซึ่งส่วนใหญ่ที่พบว่าตัวเองเป็นมะเร็งปากมดลูกแล้ว ผู้ป่วยส่วนใหญ่ไม่เพียงแต่เจ็บป่วยทางกาย หากแต่ทางด้านจิตใจก็ต้องได้รับการดูแลเป็นอย่างดีมีการศึกษาพบว่า คนในครอบครัวและคู่สมรสของผู้ป่วย มีความสำคัญมากที่สุด เนื่องจากผู้ป่วยเองจะมีความกังวลเรื่องความสัมพันธ์มากที่สุด เพราะขั้นตอนในการรักษาต้องใช้เวลา อีกทั้งยังส่งผลต่อร่างกาย อารมณ์ และความรู้สึกของผู้ป่วย โดยเฉพาะด้านอารมณ์ และความต้องการทางเพศ ซึ่งในบางรายอาจจะมีความรู้สึกลดลง หรือเป็นกังวลที่จะมีเพศสัมพันธ์หลังการรักษาด้วยเพราะส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีใครให้ความสำคัญเรื่องเพศสัมพันธ์มากนัก เนื่องจากมองว่าเรื่องของเพศสัมพันธ์เป็นเรื่องที่เข้าถึงยาก และอายที่จะพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องเซ็กส์
เพศสัมพันธ์หลังผู้ป่วยผ่าตัด มะเร็งปากมดลูกเนี่ย จะมีปัญหาทางทางกายพอสมควรอย่างเช่นเรื่องของความต้องการทางเพศก็จะลดลงความตื่นตัวก็ลดลงก็มีความเจ็บปวดทางมีเพศสัมพันธ์ก็มีด้วยนะคะเพราะฉะนั้นปัญหาทางนี้มันก็ทำให้รบกวนเรียกว่าสุขภาวะทางเพศก็มีผลต่อความอารมณ์ความรู้สึกแล้วก็มีผลต่ออาจจะเกิดปัญหาครอบครัวตามมาเพราะฉะนั้นการสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในครอบครัวเพื่อแลกเปลี่ยนว่าสิ่งที่เขาต้องการคืออะไรนะคะแล้วก็ ถ้ามีความเครียดจะช่วยเหลือแก้ไขกันยังไง นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้าง วิกฤตของครอบครัวค่ะ โรคนี้เป็นโรคที่ไม่ได้รบกวนผู้ป่วยอย่างเดียว ทำให้เป็นทั้งครอบครัว หมายถึงว่ามันมีผลกระทบต่อคนในครอบครัวทั้งโดยรวมนะคะ ครอบครัวเป็นที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่ใกล้ชิดผู้ป่วยมากที่สุด และก็ดูแลสนับสนุนในเรื่องทั้งทางร่างกายและจิตใจกับผู้ป่วย เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตัวผู้ป่วยเองเนี่ยต้องการให้เหมือนปกติมากที่สุด แต่จริงๆก็บางครั้งเขาไม่ไหวนะร่างกายอ่อนแอก็จะมีการช่วยสนับสนุนทางร่างกาย แต่จิตใจก็เรื่องสำคัญ เพราะว่าผู้ป่วยมีกำลังใจมาก ถ้ามีคนให้เข้าไว้ให้กำลังใจให้ความช่วยเหลือดูแล
การพูดคุยให้ความใส่ใจทางด้านร่างกายและจิตใจแก่ผู้ป่วยนั้น จึงถือเป็นเรื่องสำคัญ เพราะผู้ป่วยก็หวังที่จะให้คนในครอบครัวมองพวกเขาให้เป็นเหมือนคนปกติทั่วไป ใช้ชีวิตและสามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เฉกเช่นคนธรรมดา และในอนาคตหากได้รับการรักษาที่ถูกต้อง ทันท่วงที และมีชีวิตอยู่ได้ มะเร็งจะไม่ใช่ปัญหาครอบครัว หากแต่สัมพันธภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุด